ก็เรื่องหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงอยู่นะจริงๆมันก็ลิงก์กันมาว่าเป็นรายได้วันก่อนไปอ่าน report อันนึงมาเขาเรียกประเทศไทยว่า the sick man of Asia นะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ย
โอ้
คือแต่ก่อนเคยพูดถึงว่าเยอรมันเป็น sick man of Europe ตอนนี้เขาเรียกประเทศไทยเป็น sick man of Asia ซึ่งเราไม่ได้ยินตรงนี้มานานแล้วสมัยก่อนเขาเรียกเราว่า Teflon Thailand นะ Teflon Thailand เหมือน
อืม
มีปัญหาอะไรก็ มีประท้วงมีเผามีอะไรไม่เป็นไรเศรษฐกิจยังโตได้แต่ตอนนี้เรากลายเป็น
ทนทานอย่างงี้นะครับ
sick man แล้วเขาบอกว่าแต่ถ้าไปดูตัวเลขการขยายตัวปีแล้วอาจจะ สองจุดหก สองจุดเจ็ด ปีนี้ สองจุดสี่ จริงๆตัวเลขเนี่ยมันดูไม่แย่ แต่เขาบอกถ้าเทียบกับเทรนด์นะครับอีก ถ้าเกิดเทียบกับ pre covid trend เนี่ยสมมติแต่ก่อนก่อนโควิดจะโตประมาณนี้แล้วพอหลังโควิดมันโตได้ช้าเราเป็นประเทศที่ฟื้นช้ากว่ากว่าประเทศเพื่อนบ้านประเทศในภูมิภาคคือบอกถ้าเทียบเทรนด์ที่เราควรจะไปได้กับหลังโควิดเนี่ย เหมือนเราเสีย จี ดี พี เขาเรียกมี loss จี ดี พี หรือ จี ดี พี ที่หายไปเนี่ย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพราะนั้นเวลาเราดูตัวเลข macro เราอ้ายเศรษฐกิจโตเศรษฐกิจโตหลังจากโควิดแล้วก็โตมาเป็นบวกมาตลอดนะมีลบตอนปีโควิดแล้วนะก็ค่อนข้างบวก แต่ความรู้สึกของคนมันไม่รู้สึกเพราะอะไรมันไม่กระจายนะ จี ดี พี per capita ก็ก็ เอ่อ น้อยลงกว่าตอนโควิดนะถ้าขณะที่ ประชากรเราเริ่มลดลงแล้วนะฮะ จี ดี พี per capita น้อยลงนะฮะแล้วก็มี loss output ไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ เอ่อเนี่ยเรื่อง เรื่องเทคโนโลยีต่างๆเราก็ไม่ไม่อัปเดตนะเรื่องกิโยตินที่เราพูดกันมานะเรื่องเอ่อ ความน่าลงทุนของประเทศไทยที่เราบอกว่าประเทศไทยเรามีกฎหมายบางคนบอกแสนกว่าฉบับบางคนบอก สองแสน กว่าฉบับแต่เกาหลีมี ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เกิดความยุ่งยากนะครับแต่ก็วันก่อนได้ยินเรื่อง เอ่อพรบหรือพรก Financial Hub อันนี้ก็เหมือนเป็นไอเดียที่ดีนะที่เอ่อเหมือนกับว่าสร้างเป็นโซนพิเศษ แล้วเอาเอา เอาผู้เล่นในด้านการเงินสถาบันการเงินต่างๆต่างประเทศมาอยู่ได้ นะแต่ห้ามทำอะไรกับ ในประเทศไทยนะก็เหมือน imagine ว่าเราย้าย สิงคโปร์มาอยู่ใน area นี้กฎหมายก็ไม่ต้องใช้กฎหมายไทยนะการเอาเงินเข้าเงินออกหรือการทำกฎหมายมันก็สะดวกมากขึ้นแต่อันนี้มันก็เป็นคำถามนะว่าเอ๊ะแล้วว่ากฎหมายไทยมันไม่ค่อยเอื้อเราควรจะแก้หรือเปล่าหรือเราตอนถ้าแก้กฎหมายมันยากเกินไปเราสร้างโซนพิเศษขึ้นมาเป็น Special Economic Zone แล้วก็รับพวกสถาบันการเงินเข้ามาก็อาจจะเป็นอะไรที่ ที่เราต้องการอยู่แล้วนะในขณะนี้เราต้องการแรงงานทักษะนะเราต้องการเครื่องจักรใหม่ๆ
รอบที่แล้วลดลดมาครั้งหนึ่งนะครับอ่าแต่รอบนี้พอเฟดเผยไพ่มาแบบนี้เนี่ยทางแบงก์ชาติเองอาจจะต้องต้องยั้งยั้งไว้ก่อนไหมครับหรือยังไงฮะ
ครับ คืออย่างนี้บ้านเราเนี่ยจริงๆค่อนข้างค่อนข้างตึงตัวค่อนข้างคือไซเคิลเราค่อนข้างแย่กว่าทางด้านคือน้องบอกว่า บี โอ ซี ใช่ไหม Bank of Canada หรือว่าที่อื่นๆเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยได้มากกว่าจริงๆบ้านเราควรที่จะลดเยอะกว่าด้วยซ้ำเพราะเศรษฐกิจเราเนี่ยค่อนข้างแย่กว่าในแง่ของ domestic demand นะถ้าดูในเรื่องของการบริโภคสินค้าคงทนขนาดใหญ่การลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะค่อนข้างแย่กว่าซะด้วยซ้ำนะครับผมนะเอ่อพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ตัวแนวมาตรการที่เขาบอกว่าเอามาเพื่อช่วยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนในอดีตเลยนะมันเป็นมาตรการจุดๆอย่างคุณคุณสู้เราช่วยอะไรต่างๆก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรนะครับผมนะซึ่งก็เป็นเหมือนมาตรการอื่นๆที่แบงก์ชาติเคยออกมาที่เป็นการจุดๆไปเนี่ยมันบ่งชี้ว่าภาคการเงินมันตึงตัวค่อนข้างมากนะครับผมตัวเรื่องของสินเชื่อที่หดตัวนะครับผม เอ็น พี แอล ที่ยังอยู่สูงตัวเรื่องของ Special Mention Loan ที่มันยังอยู่สูงเนี่ยจริงๆมันควรจะสามารถลดดอกเบี้ยได้นะครับผมนะก็ด้วยด้วยด้วยภาพอย่างนี้เราก็ยังคงภาพว่า แบงก์ชาติเนี่ยอาจจะมีการลดดอกเบี้ยในวันที่ยี่สิบหกเดือนกุมภานะครับผมนะอาจจะเป็นครั้งหนึ่งก่อนนะซึ่งซึ่งก็จะใกล้เคียงกับการที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนมีนานะครับผมแต่ก็คงต้องติดตามต่อเนื่องนะว่าเฟดเนี่ยสัญญาณจากเฟดจะเป็นยังไงนะแต่ว่ายังจะตึงอยู่หรือเปล่าซึ่งส่วนหนึ่งมันก็จะลิงก์ไปกับเรื่องของคุณทรัมป์ว่าคุณทรัมป์สามารถทำให้ราคาน้ำมันลดลงมากจนกระทั่งเงินเฟ้อลดลงได้หรือเปล่ามันก็เป็นมันก็เป็นลูกโซ่ต่อกันมาเนอะซึ่งถ้าแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยในเดือนสองนะครับผมแล้วก็ในเดือนกุมภาแล้วก็ไปลดอีกทีในเดือน มิถุนายนนะครับผมมันก็จะเป็นซิงค์ไปกับทางทางทางเรื่องของเฟดในระดับหนึ่งนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ยังจะยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับผมเพราะว่า ทั้งโลกเนี่ยเราก็เสี่ยงจากในเรื่องของคุณคุณทรัมป์เนอะทั้งแนวนโยบายต่างๆนะครับผมซึ่งถึงแม้ว่าเราจะเชื่อว่าสงครามการค้าจะมาแรงๆในปี สองพันยี่สิบหก แต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า เองเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มเห็นความผันผวนมากขึ้นซึ่งมันกระทบต่อเรื่องของการค้าที่เราเคยมองว่าเฮ้ยจะเติบโตดีๆในปลายในปีที่แล้วเนี่ยตัวเรื่องส่งออกตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ปีนี้เนี่ยเราคิดว่าไม่โตนะครับผมแล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของตัว ไอ้ตัวภาษีศุลกากรหรือมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีซะด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ย สิ่งที่ควรจะช่วยเศรษฐกิจก็คือเรื่องของตัวภาคการคลังนะครับรวมถึงภาคการเงินการคลังเนี่ยเขาทำเต็มที่ของเขาได้ในใน limit ของเขาอยู่แล้วตามตามในตัวเรื่องของกรอบการเงินการคลังโดยเฉพาะหนี้สาธารณะที่มันสูงแล้วฉะนั้นสิ่งที่เหลือก็คือการเงินนะถ้า เฟดไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยเศรษฐกิจในประเทศก็จะมีสิทธิ์ที่จะซึมเศร้ามากขึ้นพอเศรษฐกิจซึมเศร้ามากขึ้นเราก็เชื่อว่าทำให้ตัวแบงก์ชาติอาจจะจำเป็นต้องไปลดดอกเบี้ยในอีกทีนึงในปลายปีนะในเดือนสิบในเดือน ตุลานะครับผมนะในตอนนั้นแต่ว่าเศรษฐกิจก็อาจจะไม่เติบโตมากนะก็อยู่แถวๆประมาณ สองจุดเจ็ด นะครับผมแต่ถ้าแบงก์ชาติยังไม่ลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกุมภานะครับผมแล้วก็ยังคงบอกว่ายังจะ wait and see อยู่ต่อหรือว่าอะไรต่างๆอยู่ต่อเนี่ยเศรษฐกิจก็มีแนวโน้มลดลงมากขึ้นนะครับผมก็อย่างที่เราเคยเห็นสัญญาณมาก่อนเลยนะปีที่แล้วเนี่ยต้นปีเนี่ย ตัวแบงก์ชาติมองว่า จี ดี พี จะโต สามจุดสอง นะครับผมเงินเฟ้อจะอยู่แถวๆเงินเฟ้อจะอยู่แถวๆประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่กลายเป็นว่าพอสิ้นปีมาเนี่ยกลายเป็นว่า จี ดี พี เนี่ยอยู่แถวๆ สองจุดหก สองจุดเจ็ด อ่าแล้วก็เงินเฟ้ออยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับผมจะเห็นว่ามันคลาดมาค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าคราวนี้เนี่ยเขายังตึงตัวในเชิงนโยบายการเงินปีนี้ภาพก็จะยังเป็นอย่างปีที่แล้วตัวเลขเศรษฐกิจมองดีใช่ไหมแบงก์อย่างแบงก์ชาติก็มองเข้าใจว่าปีนี้แบงก์ชาติมอง จี ดี พี สองจุดเก้า เงินเฟ้อประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เนี่ยสิ้นปีนะครับผมสิ่งที่จะเห็นก็คือ จี ดี พี ก็จะต่ำกว่า สองจุดเก้า ซึ่งซึ่งในมุมมองเราอยู่แถวๆ สองจุดเจ็ด นะครับผมดีไม่ดีก็จะต่ำกว่านั้นด้วยแล้วก็ตัวเงินเฟ้อนะครับผมก็แน่นอนว่าจะไม่เข้าเป้าในเรื่องของตัวกรอบนโยบายการเงินก็คือจะตกในเรื่องของเป้าเป้าหมายนโยบายการเงิน
แต่อย่างเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันน่าจะช่วยพยุงเศรษฐกิจได้ไหมครับหรือไม่พอฮะ
เรื่องของท่องเที่ยวเนี่ยก็มันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าแน่นอนว่าโกรทหรือการเติบโตของจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยมันมีไม่ได้มากแล้วนะครับผมนะก็ทุกฝ่ายก็มองแถวๆ สามสิบเก้า สี่สิบ ล้านนะครับก็สูงกว่าปีที่แล้วที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมก็ไม่ได้สูงมากส่วนเรื่องของการจับจ่ายปริมาณการใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยเนื่องจากคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเรื่องที่เรียกว่า short haul ก็คือ แถวบ้านเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาเลเซียหรือว่าตัวอินโดเอ่อโทษครับเอ่อตัวอินเดียนะครับผมหรือแม้กระทั่งจีนแต่จีนก็มีสิทธิ์ลดลงหลังจากเอ่อตัวกรณีของคุณซิงซิงอะไรต่างๆเข้ามาใช่ไหมฮะก็ก็พอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้รายจ่ายรายรายจ่ายต่อหัวนี่น้อยลงนะครับผมถึงแม้ปริมาณที่เข้ามามากขึ้นก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจได้ได้มากนักนะครับผมก็เป็นอะไรที่เราอาจจะต้องระมัดระวังในในจุดนี้อยู่นะครับผมนะแล้วก็พอยอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือสินเชื่อที่มันหดตัวลงเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยแบงก์ชาติบอกว่ามันเกิดจากเรื่องของภาคบริการเนี่ยพวกเรื่องของภาคภาคท่องเที่ยวเนี่ยที่เขา ดีขึ้นธุรกิจเขาดีขึ้นและเขามีการคืนเงินกู้ใช่ไหมฮะ พอยคือถ้าท่องเที่ยวมันดีจริงถ้าเศรษฐกิจภาคบริการมันดีจริงเนี่ย ผู้ประกอบการไม่น่าที่จะคืนเงินกู้แต่ว่าน่าจะขอเงินกู้เพิ่มเพื่อมาขยายธุรกิจขยายการผลิตมันบ่งชี้ว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับผมนะซึ่งซึ่งก็ก็เห็นภาพเนอะอันนี้ไม่นับรวมถึงภาคการผลิตที่ สินเชื่อเนี่ยเข้าไม่ถึงนะแล้วก็แย่กันเป็นแถวๆหรือว่าแม้กระทั่งประชาชนคนคนเดินถนนอย่างพวกเราเนอะซึ่งถ้าใครจะไป ซื้อบ้านใหม่จะกู้เงินซื้อบ้านเนี่ย reject rate ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เข้าถึงแหล่งเงินกู้ไม่ได้นะครับผมนะธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็มีปัญหาอะไรต่างๆปีที่แล้วเองตอนที่ หลายฝ่ายบอกว่าเฟดจะ หมายถึงแบงก์ชาติไทยจะลดดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ยน้องอีกก็พูดเองว่าแบบเออแบงก์ชาติเนี่ยเขาเห็นไหมถึงว่าธุรกิจรวมถึงธุรกิจขนาดใหญ่หน่อยนึงนะไม่ใช่แค่ เอส เอ็ม อี นะที่เริ่มมีปัญหาในเรื่องเงินทุนตัวเรื่องของไอ้บอนด์ตัวหุ้นกู้อะไรต่างๆที่เริ่มมีปัญหามากขึ้นน้องอีกพูดเอง <laughs> ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นภาพมากขึ้นว่าธุรกิจขนาดใหญ่ธุรกิจที่เราแบบเออชื่นชมว่าเขาเก่งอะไรต่างๆก็เริ่มมีปัญหาทางการเงินมากขึ้นนะที่ผ่านมาก็ล่าสุดที่ผ่านมาก็มีเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับดนตรีเกี่ยวข้องกับ entertainment ไปนะก็ก็เริ่มมีปัญหาในด้านนั้นนะครับผมก็ก็ทุกอย่างมันก็บ่งชี้นะว่าว่าสภาพการเงินมันตึงตัวเกินไปแล้วมันต้องแก้ในเชิงโครงสร้างก็คือแก้ในเชิงภาพมหภาคไม่ใช่ไปแก้จุดๆอย่างที่อย่างที่เขาทำครับผมครับ